สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมิถุนทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป อ่านดวงชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงที่ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนสุภะและได้ตำแหน่งที่ดีมากๆ เป็นตำแหน่งอุจจาวิลาสนะคะ เป็นตำแหน่งที่ดีเลย แล้วก็ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเข้ามาสู่ภพเรือนสุภะ ก็มีเกณฑ์ได้เดินทาง มีเกณฑ์ได้อะไรแบบลับๆ หรือมีเกณฑ์ได้เงินได้ทอง มีความเจริญก้าวหน้าหรือมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้ลงมือทำหรือจะมี บุตรบริวารลูกหลานเข้ามาช่วยเหลือ การได้ ต่อยอดในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นกับในเรื่องของงาน หรือบางท่านก็อาจจะหมายถึงช่วงนี้ระวังในเรื่องของเอ่อ การทะเลาะการไม่เข้าใจ เกี่ยวกับ หรือไม่ก็อาจจะเป็น บุตรบริวารนำความเสียหายเข้ามาก็ได้ เพราะว่าดาวพระเสาร์ อยู่ในภพเรือน ราหูร่วมกับดาวพระศุกร์ด้วยเป็นดาวคู่ศัตรูเนาะ แล้วก็ดาวพระเสาร์เข้ามาสู่ภพเรือนสุภะดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มันมีเหตุอะค่ะที่จะต้องแบบมีเรื่องให้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เอ่อบางท่านก็อาจจะมีเหตุปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างหรือมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น หรือ อาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ หรือมีเรื่องของการแบบว่า อยู่ๆก็จบงานนี้เริ่มต้นงานใหม่หรืออยู่ๆก็ เอ่อเกิด การต้องออกจากงานปุบปับฉับพลันแล้วได้เริ่มงานใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะไรมันจะเกิดแบบนี้เกิดขึ้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณชาวลัคนาราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมนะคะอย่างที่บอกอย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาและราศีแต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะหรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้แต่อย่างที่บอกเนาะ ดาวพระเสาร์อยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ก็จะมีทั้งเรื่องของต้องเตือนแล้วก็เรื่องของสิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่จะได้ในด้านดีมากกว่าด้านเสียเพราะว่า ดาวพระศุกร์เป็นอุจจาวิลาสเนาะเป็นสิ่งดีๆเป็นตำแหน่งที่ดีขออนุญาตชาวลัคนาราศีมิถุนในการเลือกไพ่สิบใบนะคะ เจ็ดไม้เท้า เหมือนคุณพยายามกับบางสิ่งบางอย่างแล้ว ได้รับ ชัยชนะแล้วก็ผ่านอุปสรรคบางอย่างมาได้ กับสิ่งที่คุณแบบต่อสู้ คุณเป็นคนที่เป็นนักต่อสู้ แล้วก็ เด็กถือถ้วย ได้รับสิ่งดีๆ เหมือนคุณจะได้ข่าวดีสิ่งดีๆถูกหยิบยื่นให้คุณ หรือคุณจะเป็นอิสระจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณพยายามหรือไม่ก็หลุดพ้นจากภาวะของการ เอ่อ ต้องสู้ หรือความเหน็ดเหนื่อยอะค่ะ เหมือนคุณจะจะมีอะไรที่มันสบายขึ้น รู้สึกว่า มีความสบายหลุดพ้นจากปัญหาที่ต่อสู้มาอย่างยาวนาน หรือปัญหาที่คุณกำลังแบกรับอยู่ เหมือนมันจะได้รับการหลุดพ้นหรือเอาชนะกับ อุปสรรคที่คุณแบกรับอยู่ก็ได้ อัศวินถือเหรียญ ชาริออต โอ้ ชีวิตคุณก็ไม่ได้ง่ายเนาะ ก่อนหน้านี้ก็ ทั้งสู้ทั้งลุยด้วยตัวเองมาโดยตลอด แต่ตอนนี้คุณก็พยายามอยู่ สามไม้เท้าขึ้นมา การมองหาสิ่งใหม่ การเดินทาง การหลุดพ้นภาระต่างๆ กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนชีวิตของคุณจะสบายมากขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้ก็โอ้โหเหนื่อยมากๆเนาะ กับการหาเงินทอง กับการต้องกู้หนี้ยืมสิน หรือกับการที่จะต้องดิ้นรนต่อสู้กับการ เอาชนะกับอุปสรรคในเรื่องของการเงิน ชีวิตของคุณจะดีขึ้นมากๆ จะได้รับการเฉลิมฉลอง จะได้รับข่าวดี เหมือนชีวิตจะได้ดั่งใจมากขึ้น หรือถ้าก่อนหน้านี้คุณเคย พยายามกับการใช้ชีวิตมากๆ การหาเงิน การหมุนเงิน การ เหมือนกับ เข้าซ้ายออกขวาโดยตลอด หรือ เป็นการหาเงินแบบเดือนชนเดือน หรือต้อง หมุนเงิน เอานู่นโปะนี่ เอานี่โปะนั่น เหมือนคุณเหนื่อยมากๆอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่รับผิดชอบตัวเองมาตั้งแต่ ทำงานได้ หรือเป็นคนที่หาเงินโดยไม่หยุดเลย คือ มันมีรายจ่ายเข้ามาตลอดเนาะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ต้องดูแลตัวเอง และเป็นแบบนี้มานานแล้ว เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง หรือบางท่านก็อาจจะหมายถึง การเป็นคนที่ต้องเอ่อพยายาม เป็นคนที่จะต้องเดินทางบ่อยๆ ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ หรือเกิดมาก็ ไปเติบโตที่อื่น ไปเหมือนกับเติบโตต่างที่ต่างถิ่น ไม่ใช่ บ้านเกิดของตัวเอง อืม แล้วคุณก็เหมือนดูแลตัวเองมาตั้งแต่ตอนนั้น เหมือนสู้ชีวิตมาโดยลำพัง หาเงินหาทอง หมุนเงินหมุนทอง โอ้ คุณดูทำอะไรหลากหลายอย่างมากๆ ตอนนี้คุณดู จะได้หลุดพ้นกับบางสิ่งบางอย่าง การหลุดพ้นจากการเป็นหนี้เป็นสิน การหลุดพ้นจากภาวะของการปัญหางานต่างๆ เหมือนคุณ บางท่านก็มีเหตุให้ต้องแบบจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ การได้ทำอะไรใหม่ๆ งานใหม่ ชีวิตใหม่อะไรมันกำลังจะมีเข้ามา เป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกว่าได้รับพร ได้รับ การเชิดชู การได้ดั่งใจมากขึ้น เป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้ ความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้น บางท่านก็ทำงานที่เก่ามันเนิ่นนานแล้ว แต่เงิน เงินไม่ได้ขยับเลย ก็ยังได้เงินเท่าเดิม เงิน เดือนชนเดือน หรือไม่ก็ได้แบบค่าใช้จ่ายมันมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ แต่คุณก็ยังเหมือนย่ำอยู่ที่เดิม การเงินไม่ได้เติบโต มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะ หางานใหม่ออกมาทำงานอื่น หรือ ทำอะไรสำรองเกี่ยวกับงานเพิ่มก็ได้ เหมือนคุณจะต้องดิ้นรนกับการหารายได้ใหม่ๆเข้ามา มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดี การได้หลุดพ้นจากภาวะของการเป็นหนี้เป็นสิน ภาวะของการต้องเอ่อ หาเงินเดือนชนเดือน เหมือนคุณสบายใจมากขึ้น หรือไม่ก็หาลู่ทางใหม่ๆ มีลู่ทางใหม่ๆกับการเติบโตในเรื่องของการทำงานเพิ่มขึ้น แล้วได้เงินมากขึ้น เหมือนคุณจะมีความสุขมากขึ้น บางท่านก็ มีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลอง กับบางสิ่งบางอย่าง เหมือนชีวิตจะมีในเรื่องของความสุขเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับงานของคุณเป็นอย่างไรในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ภพเรือนสุภะ โอ้ อันนี้ก็อยากออก ชีวิตของคุณจะใช้สมองมากขึ้น หรือ คุณจะใช้ความรู้ความสามารถใช้ ใช้ประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็นำมาใช้ในเรื่องของการทำงาน เหมือนงานของคุณจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ หรือเป็นช่วงที่คุณ อาจจะออกมาทำงานเป็นเจ้านายตัวเองก็ได้ อาจจะทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ ทำงานเกี่ยวกับต่างชาติการ เอ่อ เหมือนจะทำงานเกี่ยวกับการใช้สมองมากกว่าการใช้แรงอ่ะ อาจจะลงมือทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ก็ได้ คุณ คุณเป็นคนที่มีศักยภาพสูงนะคะ เป็นคนที่พร้อมกับทุกสถานการณ์ แล้วก็ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้ บางท่านก็ มีความสำเร็จในเรื่องของงาน อาจจะเป็นงานเก่าๆ นำมาแก้ไข นำมาปรับปรุงใหม่ เฮงปังแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นก็ได้ หรือบางท่านอาจจะ ทำงานเกี่ยวกับการสอน การ เอ่อ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็น สายของการให้ความรู้แบบนั้นก็ได้ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะเติบโต มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ บางท่านก็ได้เริ่มต้นกับ งานใหม่ๆ ชีวิตใหม่กับงานใหม่ แล้วประสบความสำเร็จ เพราะว่ามันเป็นทางของคุณ มันเป็น เหมือนกับสิ่งที่คุณรู้สิ่งที่คุณแบบเชี่ยวชาญกับสิ่งนั้นๆทำให้คุณเติบโตได้ได้มากๆแล้วก็ ดีใจ คุณจะถูกอุปถัมภ์จากผู้หญิงเป็นช่วงที่เป็นดวงนารีอุปถัมภ์มีเกณฑ์การได้เงินได้ทองมีเกณฑ์การได้ ความก้าวหน้าในเรื่องของงาน ปลายทางเหมือนกับคุณจะได้จบกับบางสิ่งแต่จะได้เริ่มต้นกับบางสิ่งที่มันก้าวหน้าแล้วก็มีการเติบโตมากขึ้นการถูกอุปถัมภ์ชีวิตที่ง่ายขึ้นชีวิตที่สบายขึ้นเหมือนกับได้หลุดออกมาจากความทุกข์หรือหลุดออกมาจากความกดดัน หรือหลุดออกมาจาก ความเหนื่อยอ่ะตอนนี้คุณเข้าสู่โหมดของการได้อะไรง่ายขึ้น ได้งานที่ทำให้คุณเติบโตได้งานที่ทำให้คุณแบบเป็นสายงานที่คุณถนัดที่คุณชอบที่คุณรักมันมี มันก็เลยทำให้งานของคุณเติบโตได้มากได้เร็ว ชีวิตเหมือนกับติดปีกเลยตอนนี้ เหมือนคุณ control ได้กับชีวิตของตัวเองสามารถที่จะจัดการปัญหาต่างๆได้ลงล็อกลงตัวมีเกณฑ์การก้าวหน้าเกิดขึ้นในเรื่องของงาน บางท่าน อาจจะเป็นถ้าไม่ได้ทำงานอิสระไม่ได้ทำงานที่ออกมาเป็นเจ้าของกิจการก็มีเกณฑ์ที่งานของคุณจะเติบโตได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนั้นก็ได้ หรือบางท่านอาจจะทำงานแบบ ต่างประเทศไปเลยเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลแบบนั้นก็เป็นไปได้พอไพ่ของสามไม้เท้าเหมือนคุณคิดถึงตรงนั้นแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางไกล ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณลงมือทำหรือกำลังที่จะลงมือทำเกี่ยวกับงานใหม่ๆเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆเป็นเหมือนจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ให้กับชีวิตอะค่ะแล้วก็มีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเกิดขึ้น จากหน้าไพ่ด้วยแล้วก็จากดวงดาวที่บ่งบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเงินนะคะการเงินของคุณเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ภพเรือนสุภา การเงินดูดีค่ะ คุณอาจจะ ได้ ทำสัญญา กับโปรเจกต์ ใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะหรือ โอ้ไพ่ของสมรส บางท่านอาจจะหมายถึงการทำสัญญากับคู่ค้าคู่ขายการได้ต่อสัญญาการได้คู่ค้าคู่ขายเข้ามา support ในช่วงนี้ก็ได้ มีเกณฑ์การได้ ลงมือทำ แล้วทำให้ได้เงินก้อนโต มีเงินเข้ามา อาจจะถูก support ก็ได้ในช่วงนี้จากคนรักคู่ครองภาระเยอะ บางท่านก็ช่วงนี้มีรายจ่ายเข้ามาอาจจะได้ซื้อบ้านอาจจะเป็นภาระเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถที่จะเข้ามาเพิ่มขึ้นในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะอาจจะได้ซื้อบ้านอาจจะได้ซื้อรถ ความคืบหน้าบางท่านก็ อาจจะได้ทำงานใหญ่ ทำงานใหญ่ได้ เงินก้อนโตเข้ามา ภาระเยอะขึ้นแต่มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้เงินได้ทองมันจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมีเกณฑ์การได้เดินทางท่องเที่ยวการ มีการผจญภัยเกิดขึ้น อาจจะได้เดินทางบ่อยๆในช่วงนี้ เดินทางเกี่ยวกับงานก็ได้ เดินทางเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ได้ เหมือนชีวิตคุณไม่ต้องไปออกรบแล้วเนาะ อ่อนล้า บางท่านก็อาจจะได้เดินทางพักผ่อน ถึงเวลาที่คุณจะได้พักผ่อน เติมไฟให้กับตัวเอง เติม energy ของความสุข ได้ใช้เงินใช้ทองในช่วงนี้ ถึงจะมีภาระเยอะ แต่คุณก็สามารถที่จะปลีกวิเวกหรือ เอ่อ ทำให้ตัวเองเหมือนกับไปเติมพลังเนาะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ใช้เงิน เป็นเวลาของการได้พักผ่อน บางท่านก็อาจจะได้ไปเจอเพื่อนเก่า เอ่อ ไปเจอกับ คนเก่าๆ เหมือนกับจะมีเรื่องเก่าๆกลับมาให้คุณได้เคลียร์ก็ได้ ได้ อาจจะเป็นคู่ค้าคู่ขายเก่าๆก็ได้ที่เข้ามา support คุณในช่วงนี้ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ เหมือนคุณจะได้เงินก้อนโตเข้ามา อาจจะได้เป็นหนี้เป็นสินในช่วงนี้ อาจจะได้ซื้อบ้านซื้อรถแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ บางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของต่างชาติก็มีเกณฑ์จะได้เงินเข้ามา แต่ว่าอาจจะเป็นการ เอ่อ ได้เงินเข้าซ้ายออกขวาก็เป็นไปได้ ก็ต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มีเข้ามาเยอะด้วยในช่วงนี้นะคะ มีทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็มีทั้งรายจ่ายด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ความรักของคุณเป็นอย่างไรคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงที่ดาว พระศุกร์เข้าสู่ภพเรือนสุภะ ความรักคนโสดจะถูก คนใจดีเข้ามารัก หรือเป็นคนที่ เหมือนกับว่า คุณจะใจดีกับเธอก็ได้ หรือคุณจะเจอคนที่ใจดีก็ได้ มีความรักที่ทำให้อบอุ่นเข้ามา เป็นคนชาวธาตุน้ำก็ได้ค่ะ มีนกรกฎพิจิก ชาวชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูก็ได้ มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอ อาจจะอาจจะได้เจอกันจากงานสังสรรค์ หรืออาจจะได้เจอกันจากเพื่อนก็ได้ค่ะ มีเกณฑ์ที่ความรักจะเข้ามา เป็นคนที่ สามารถที่จะดูแลคุณได้ เป็นคนที่คุณปรารถนา เป็นคนที่คุณอยากพบอยากเจอ เป็นความรักที่อบอุ่น แล้วก็มีความโรแมนติกเกิดขึ้นนะคะ ดูมีความกลมเกลียวคุยกันรู้เรื่อง เป็นอะไรที่คล้ายๆกัน มีอะไรที่สไตล์คล้ายๆกัน มีความคิดคล้ายๆกัน อะไรแบบนั้นเกิดขึ้นดูไปด้วยกันได้ หรืออาจจะอายุไล่ๆกับคุณก็ได้ค่ะ ดูมีเกณฑ์ที่จะสานสัมพันธ์ต่อกันได้ มีความ รู้สึกอิสระต่อกัน แล้วก็ รู้สึกสบายใจ อาจจะเป็นสายชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวเหมือนกันก็เป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเครดิตขึ้นมา เหมือนคุณ ให้ใจกันแล้วก็ไม่ได้กดดันกันเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นคนที่อยู่ไกลที่ไกลถิ่น อาจจะอยู่คนละที่ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์จะได้กลับมาหากัน มีเกณฑ์ที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น จะได้เที่ยว จะได้เดินทาง มีเกณฑ์จะมีความสุขเกิดขึ้น มีคอมมิตเมนต์ การพูดคุยถึงขั้น ใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ก็เหมือนต้องระวังเนาะ ระวังความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ชัดเจน อาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง เหมือนคุณจะต้องดูไปก่อน หรือบางท่านอาจจะหมายหมายถึงเรื่องในทางดีก็ได้ การถูกขอเซอร์ไพรส์แต่งงาน การมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะ ถูกเซอร์ไพรส์จากการแบบว่ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนั้นก็ได้ มีเกณฑ์จะได้เจอกับคนใจดี หรือมีเกณฑ์ที่จะวางแผนการมีลูกมีบุตรก็เป็นไปได้ เพราะคำว่าแม่ขึ้นมาเนาะค่ะ ความรักดูดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าก่อนหน้านี้ปิดบังซ่อนเร้น ก็จะถูกเปิดเผยเหมือนความสัมพันธ์จากออกสู่สาธารณะ หรือจะได้เข้าสังคม จะได้ถูกเปิดตัวอะไรแบบนั้นจะเกิดขึ้นนะคะ ดูความรักจะมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็ได้เดินทางได้ท่องเที่ยว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับความรักของคนมีคู่เป็นอย่างไร โอ้แจ็คพอต ยิ่งรักกันยิ่งเสริมกันในเรื่องของการเงินนะคะ หรือจะได้ทำธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน และทำให้ได้เงินได้ทองในช่วงนี้ก็ได้ สัมผัสพิเศษ ว้าว เหมือนมองตาแล้วรู้ใจ เป็นช่วงที่คุณจะอ่านเขาได้ว่าเขารู้สึกยังไง เขาพฤติกรรมเป็นยังไง เหมือนคุณจะอ่านใจเขาได้ หรือเป็นอะไรที่แบบมองตากันรู้เรื่องรู้เข้าใจ เหมือนกับคุณจะ คิดไปในในทิศทางเดียวกันเนาะ อยากมีบ้าน อยากมีเงิน อยากมีทรัพย์สมบัติเพิ่มขึ้น เหมือนคุณจะพุ่งเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกัน มีความคืบหน้าในเรื่องของงาน ชีวิตคู่ดูดีขึ้นค่ะ ดูโตเป็นผู้ใหญ่ อาจจะคบกันมานานแล้วเนาะ ดูมีการเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เอ่อ ไม่ ไม่จ้องที่จะทำร้ายกัน ไม่จ้องที่จะ เอ่อ ทะเลาะกัน หรือมีอีโก้ใส่กัน ดูคุณยอมกันและกันมากขึ้น หรือไม่ก็มีความรักที่ เหมือนกับมีความสุขมากขึ้น เก็บเงินเก็บทอง สร้างอนาคตครอบครัวกัน มีที่ดินกัน มีทรัพย์สินต่างๆเกิดขึ้น บางท่านก็ มีเกณฑ์ที่คุณจะ เอ่อ การได้ มีลู่ทางใหม่ เหมือนมีแนวคิดใหม่บางสิ่งบางอย่างกับเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันอาจจะหมายถึงมองถึงการมีลูกมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะความรักจะดีขึ้นเรื่อยๆได้เริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันอะไรที่เคยปิดใจกันหรือไม่พูดไม่คุยอะไรเป็นที่มันแบบปิดปิดกันอะปิดบังอะไรกันอยู่อะเหมือนคุณจะพูดจะคุยจะเปิดเผยความในใจหรือมีความรักที่มันแบบ ลึกซึ้งกันมากขึ้น แล้วก็สัมผัสได้ถึงความรักซึ่งกันและกันมากขึ้นค่ะชีวิตที่เติบโตกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะหรือไม่ก็อะไรที่เป็นปัญหาต่างๆมันดูคลี่คลายมันมีความคืบหน้ากับการ ไปต่อในความสัมพันธ์ก็ได้ถ้าบางท่านอาจจะมีเรื่องของความ toxic มาก่อนหน้านี้เนาะอาจจะหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆใน แนวๆนั้นมาได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณคะชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงที่ดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนสุภะ แล้วก็ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชด้วย โอ้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นชีวิตที่เป็นด้านมืดคุณจะเป็นด้านสว่างแล้วพลังอำนาจหลงผิดบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยปิดดวงชะตาคุณตอนนี้คุณจะได้สิ่งดีๆดวงเปิดฟ้าเปิดนะคะถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแล้ว ความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จ ความภักดีมีผู้อุปถัมภ์รับรู้ไวใส่ใจผู้อื่นเพื่อนที่ดี คุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาหรือไม่ก็คุณจะได้เจอกับคนดีๆหรือชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีถูกอุปถัมภ์ แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นถ้าเคยแบบอะไรก็ไม่เคยเล็งเห็นความสัมพันธ์ตอนนี้คุณจะถูกเล็งเห็นต่อเอ่อความสำคัญในที่ทำงานในบ้านอะไรแบบนั้นบางท่านก็หมายถึงการจะมีงานมงคลเกิดขึ้นก็ได้อาจจะได้แต่งงานหรือมีคู่ค้าคู่สัญญา การทำสัญญาหรือความสัมพันธ์ ในเรื่องของหุ้นส่วนการค้าการตกลง ทำสัญญาหรืออะไรเงี้ยมันจะเกิดขึ้นแล้วมี มีเกณฑ์ที่จะได้สิ่งดีๆการได้เงินทองแบบนั้นก็จะตามมา การ เฉลิมฉลองก็จะตามมาหรือบางท่านอาจจะหมายถึงความรักเลยก็ได้นะคะ ความรักที่ขมุกขมัวที่ดูมืดมนตอนนี้คุณอาจจะถูกขอแต่งงานหรือ คุณอาจจะขอ เหมือนได้คำมั่นสัญญา การได้คบหาดูใจการได้แต่งงานอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นก็ได้นะคะเหมือนสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะคะความสัมพันธ์ดีขึ้น พระกสิติคันโพธิสัตว์ เหมือนคุณจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของธรรมะหรือการเหมือนชีวิตกำลังไปก้าวเข้าสู่โหมดของความ ได้ดั่งใจการ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เหมือนความยั่งยืนความมั่นคงในเรื่องของชีวิตของคุณกำลังจะก้าวหน้าค่ะ โปรดสัตว์อาจจะหมายถึงคุณจะได้ช่วยเหลือ การช่วยเหลือคน การ ถูกอุปถัมภ์จะเกิดขึ้น หรือไม่ก็คุณจะได้ไปแก้ไขปัญหาให้ คนอื่นก็ได้ หรือบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาก็ได้ มันจะมีเกณฑ์ ได้ความสำเร็จเกิดขึ้น บางท่านก็อาจจะหมายถึง ช่วงนี้คุณจะได้คู่ค้าคู่สัญญาเข้ามา แล้วก็การถูกตอบรับในด้านดี การถูกสนับสนุนช่วยเหลือ การมีผู้อุปถัมภ์แบบนั้นก็เป็นไปได้ ดวงเปิดฟ้าเปิดอะค่ะ การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การ ได้รับสิ่งที่ คุณรอคอยก็ได้ อาจจะรอคอยตำแหน่งนี้มานาน รอคอยโอกาสนี้มานาน รอคอยกับสิ่งสิ่งนี้มานาน มีโอกาสที่จะได้ มีโอกาสที่จะสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ มีสิ่งดีๆที่ทำให้คุณมีความสุขเกิดขึ้นนะคะ ชีวิตที่ติดปีก ชีวิตที่มีความอิสระกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การได้เดินทางกันได้ท่องเที่ยว การมีความสุขแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ